กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ที่ช่องออมละอ่อนเหนือทีวีนะฮะ ตอนนี้ ก็มีลูกค้านะครับเอาล้อมาให้ทำงานด่วนนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบสาม นะครับ นี่ล้อโตนะครับผ่ามาแล้วเรียบร้อย ผมเอาไประเบิดยางมาเมื่อสักครู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูนะครับ ว่าขอบ สิบสาม ใส่รถแล้วยางหัวโนขนาดนี้จะใส่ได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันที่รถนะครับ เจ้านี่นะฮะมันเป็นแม็กขอบ สิบสาม นะครับ หนึ่งใช่ไหมตอนนี้ไประเบิดยางมายางมันหัวโตนะครับ ก็ทำให้ใส่ไม่ได้นะครับ ติดเครื่อง เดี๋ยวเราจะมาลองเจียเครื่องดูนะครับ ว่าจะใส่ได้ไหม ก็หลายคนเขาบอกว่าเจียนะครับ เดี๋ยวลองดู นี่ฮะมันติดตรงนี้นะครับ ตัวนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวพี่เอาไปถอดนะครับ โอเคนะฮะตัวนี้เป็นสว่านบล็อกนะครับ อ่าถอด ที่มันถอดง่ายเพราะว่ามันถอดเมื่อกี้แล้วรอบนึงนะครับอ่ะโอเค ก็มันจะมีแหวนนะครับนี่นะฮะอย่าให้หายนะครับแหวนนี้อยู่ด้านนอกนะครับจำไว้นะครับ ในรอบนี้นะครับเราก็จะใช้ดุมนะครับดุมแปลงนะครับ นี่ ก็เอาใส่นี่นะครับ ดุมแปลงก็ตอนนี้มือสองก็อยู่ราวๆเจ็ดถึงแปดร้อยนะครับก็แล้วแต่สภาพนะฮะอันนี้ลูกค้าได้มาพร้อมกันนะครับ พร้อมกับล้อนะ โอเคเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ได้ทำการใส่ล้อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นขอบสิบสามนะครับก็ มันจะมีดุมใช่ไหม ใส่ดุมเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็มันมีปัญหาตรงที่ว่าน็อตมันยาวนะครับก็เลยทำให้ใส่ล้อยากล้อก็จะเฉียดเฉียดหน่อยนะฮะ แต่เฉียดตรงนี้ คือเราต้องเจียนะครับต้องเจีย เจียหลบนะครับตัดออกนะครับเพื่อ จะได้ใส่ล้อเข้าไปได้นะครับ ก็เจียหลายส่วนเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ไว้ให้นะครับ นี่ ใส่ดุมใส่น็อตเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนแท่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนแท่นกันนะ อ่ะโอเคนะฮะสรุปให้ฟังง่ายๆนะฮะก็คือการเปลี่ยนแท่นนะครับ เราจะต้องถอดเฟรมนี่นะฮะถอดเฟรมนี่ออกมาหมดเลยนะครับก็จะมีน็อตหนึ่ง สอง สามนะครับฝั่งนู้นก็จะมีแบบเดียวกันทั้งหมดหกตัวนะครับ เราต้องถอดนี่นะฮะเบอร์สิบสี่นะครับสองฝั่งนะฮะ แล้วก็นี่นะครับสิบสี่ สองฝั่งแนะนำว่าให้มีคนช่วยยกนะครับหรือว่าใช้แม่แรงยกนะฮะพี่ออมลืมถ่ายโทษทีฮะเพราะว่ามันรีบจริงๆครับลูกค้าจะมารับรถแล้วนะครับก็ไม่ทันได้ถ่ายอะไรนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อตัวนี้มันเป็นสิบสามนะครับลูกค้า ก็มันใส่ไม่ได้นะฮะพี่ออมก็ต้องทำการเจียตรงนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้นะฮะทำการเจีย แล้วก็จะมีเจียหลบนะครับก็เอาง่ายๆครับถ้าทำเองก็ค่อยๆเจียนะครับระวังนะฮะตรงคอขวดของ น้ำมันเครื่องนะฮะ ก็คือเจียเอาครีบมันออกนะครับ หรือใช้ใบตัดเลยก็ได้นะครับแล้วค่อยมาเจียแต่งเอานะครับตัดห่างๆก่อนนะฮะ ก็จะเป็นอันว่าใส่ได้นะครับหรือแล้วก็ น็อตนี่นะครับสี่ตัวนะครับสี่ตัว คือมันยาวเกินไปนะฮะมันเลยทำให้ใส่ล้อยากขึ้นนะครับ พี่ออมก็ทำการแต่งไปสามตัวนะครับอีกตัวหนึ่งไว้ยาวแล้วกันนะครับเพื่อว่าการเกลียวมันจะหลุดจะหลุดอะไรก็คือเป็น safe ตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะอันนี้สูตรผมนะไม่รู้ว่าใครทำยังไงนะฮะแล้วแต่คนนะครับก็ผมทำออกมาแล้วก็โอเคนะครับใส่ยากถอดยากนิดหน่อย ก็ ผมถือว่ามันโอเคอ่ะมันใส่ได้มันวิ่งมันไม่มีปัญหาเลยตอนนี้ผม test แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของโช้คหลังนะครับอันนี้เป็นของลูกค้าลูกค้าใช้ของเดิมนะครับลูกค้าไม่ได้ซื้อโช้คแต่งมาให้ผมนะฮะก็จะมีเยื้องนะครับ เยื้องบนเยื้องล่างนะครับเยื้องบนก็จะเป็นนี่ประมาณนี้นะครับรูปประมาณนี้นะครับก็ใส่เข้าไปที่จุดยึดโช้คเดิมนะครับ ก็ตอนนี้คือใส่แหวนรองนะครับให้โช้คมันหลบออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมแนะนำลูกค้าไปแล้วว่าต้องเปลี่ยนโช้คนะครับตัวนี้ผมไม่แนะนำนะครับเพราะเห็นงอหักกันหลายคันละ และอีกอย่างมันก็ชิดนี่ขูดเลยเป็นรอย แต่ไม่ซีเรียสครับเดี๋ยวลูกค้าจะทำสีใหม่อยู่เพราะลูกค้าทำสีมาไม่แห้งมาให้ผมเลยนะก็คือ วางนิดหน่อยหลุดเลยติดเบาะเลยอะ โอเค คันนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวมี มาทำเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายคลิปมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ การถอดล้อใส่ล้อมันก็เบสิกอยู่แล้วนะครับ แค่คุณถอดน็อต มันจะมีดุมนะเนี่ย ล้อพวกนี้ถ้าซื้อมาต้องพยายามขอพร้อมดุมนะครับ ต้องพร้อมดุมนะครับ แล้วก็ ขอรูปตอนใส่ด้วย อย่าเอะอะว่าซื้อนะครับ <laughs> ต้องเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ว่าตอนใส่เจ้าของเขาทำยังไงอะไรยังไงคนเก่านะครับ ก็เอาว่าถือเป็นทริคแล้วกัน คันหน้า ตรงหน้าโช้คหน้านะครับ ผมไม่ได้โหลดนะครับ ไม่ได้โหลดให้นะครับ เพราะว่าหนึ่ง เอ่อมันชนมานะครับ เนี่ย ผมลองโหลดแล้วคอหนักเลย บิดไม่ไปต้องเปลี่ยนลูกปืนคออีกนะครับ ตอนนี้ก็เซ็ตเท่าที่มันพอใช้ได้นะครับ ตอนนี้รถมีอาการเอียงด้านขวาต้องกดแฮนด์ด้านขวานะครับ ก็หนึ่งต้องทำการแก้โช้คนะครับ เพราะว่าโช้คมันติดนะ เดี๋ยวเปลี่ยนโช้คแล้วก็ปรับองศานอนใหม่ก็จะดีขึ้นนะครับ หรือแนะนำให้จบทำโช้คกลางใส่บาร์นะครับ ตอนนี้ล้อเหลืออยู่ที่บ้านอีกสองวง อีกสองวง บี เอส เอส นะครับ อันนี้ขายนะฮะ ขายนะครับ ขายนะครับ ขายอยู่ สามพันสามร้อย บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะฮะ พร้อมดุม น็อตหายไปไหนไม่รู้ตัวนึง เดี๋ยว เดี๋ยวหาน็อตให้ ถ้าใครเอานะครับ อ่า แอด Facebook ผมมาได้เลยนะครับ ออมละอ่อนเหนือทีวีนะครับ หรือว่าออมละอ่อนเหนือณัฐพงศ์นะฮะ ก็จะมี Facebook ของตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็แฟนเพจนะครับ ทักมาได้เลยทั้งสองที่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู อ่ะ บี เอส เอส นะครับ ขอบ สิบสาม นะครับ ยางมิชลิน ก็เอาไปแนะนำว่าเปลี่ยนยางนะครับ ยางมันจะมีรอยบวมๆ เปลี่ยนยางเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ถ้าเอา บี เอส เอส เมื่อกี้ไปก็จะต้องทำลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือเจียแต่งหลบนะครับ ต้องเจียแต่งหลบ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะครับ เจียแต่งหลบเพื่อใส่มันนะครับ เพราะยาง หัวโหนกนูน หรือเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นร้อยเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ จำไม่ผิดนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบ สิบสาม หรือเปล่า ประมาณนี้ โอเค ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ